หลายๆคน ตัดนะคะสิ่งที่ดีงามนั้นมาแปะที่รูปเพื่อให้เห็นถึงวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนั่นเอง นะคะเด็กหญิงชยานินพวงบุปผาป.2/1 เขาได้ตัด มาติดไว้นี่เป็นการแสดง หนัง อะไร หนังตะลุงนะคะก็เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่เกิดจากวิถีชีวิตในเรื่องของด้าน การแสดงมากมโหรสพนะคะซึ่ง หนังตะลุงนั้นจะอยู่ในภาคใต้แต่คุณครูเพิ่งไปดูข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางภาคอีสานก็มีเหมือนกันแต่ก็ไม่เรียกว่าหนังตะลุงก็เรียกว่าหนังอะไรแล้วคุณครูจำไม่ได้ นะคะตัวหนังก็คล้ายๆกันนะคะตัวหนังตะลุงเนี่ยเด็กๆทราบไหมว่าเขาทำมาจากอะไร ก็แกะจากอะไรคะหนังอะไรรู้ไหม หนังวัวนะคะหนังวัว แล้วก็มา ระบายสี นะแล้วก็จะมีลักษณะตัวเอกเห็นไหมจะมี ตัวพระตัวนางฤาษีตัวตลก การแสดงก็เขาจะ ใช้เรื่อง ส่วนมากจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับนะคะ อย่างเช่นเรื่อง พระอภัยมณีอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเด็กๆจะเห็นว่ากวีสุนทรภู่ที่แต่งไว้เนี่ยเขาก็ได้เอามาแสดงเป็นตัวอย่างวัฒนธรรมหมายถึงเอามาดูวิธีการตอบคำถามของ ชยานินนิดหนึ่ง วัฒนธรรมหมายถึงแบบแผนการดำเนินชีวิตของคนในแต่ละท้องถิ่นนะคะ วัฒนธรรมด้านอาหารการกินของแต่ละภาคคุณครูให้เด็กๆลอง คิดตามที่เราเรียนไปแล้วภาคเหนือได้แก่มีอะไรบ้างคะเด็กๆลองช่วยกันคิดสิ อ่านตามที่เขาเขียนกัน เห็นไหมคะภาคเหนือมีน้ำพริกหนุ่มมีไส้อั่วมีอะไรอีก อ๋อน้ำพริกอ่องและก็แคบหมูนะคะนี่ตัวอย่างภาคอีสานบ้างมีอะไรบ้างภาคอีสาน มีส้มตำ มีไก่ย่าง มีปลาร้ามีข้าวเหนียวเห็นไหมเขารับประทานอาหารข้าวเหนียวเป็นหลักภาคกลางนั้น รับประทานอาหารข้าวเจ้าภาคใต้ก็เป็นข้าวเจ้านะคะภาคใต้มีข้าวยำผัดสตอแกงเลียงแกงไตปลานะคะ แกงเหลืองนะภาคใต้เนี่ยจะอาหารก็จะไม่เหมือนกับภาค อื่นๆภาคกลางได้แก่อะไรบ้าง โอ้ภาคกลางขึ้นชื่อ โอ้ข้าว อันนี้ก็เป็นภาคกลางได้แก่ขนมหวานนะคะขนมหวานมีเยอะแยะเลยภาคกลางและก็ตกแต่งสวยงามด้วยมีข้าวสุกก็คือข้าวเจ้านั่นเองนะคะต้มยำหอยแครงเอาไปดูของคนอื่นบ้าง ของเด็กชายแสนนะคะ ของเด็กชายแสนวิสาละนะคะป.2/1 งานบุญผีตาโขนวัฒนธรรมภาคอีสาน เด็กๆรู้จักเดี๋ยววันนี้เราก็จะได้เรียนในเรื่องของอะไรอะ ประเพณีผีตาโขน ผีตาโขนนี่เป็นเรื่องราว มีผีด้วยเหรอ ใครเคยฟังเรื่องราวผีตาโขนแล้ว มีเพื่อนๆผีตาโขนนี่อยู่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยทางภาคอีสานนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆปลายทางที่มาเคยมาเยี่ยมชมเราเนี่ยก็เคยนำ ผีตาโขนเนี่ยมามอบเป็นของที่ระลึกให้กับโรงเรียนวังไกลกังวลด้วยนะคะ เด็กชายเสนว่าสวยไหม สวยนะคะนี่แหละก็เรียกว่าวัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคอีสานผีตาโขน เป็นเรื่องราวอย่างไรนั้นนะคะเด็กๆลองไปค้นหาดูซิใครอยากรู้เรื่องราวของผีตาโขน วัฒนธรรมหมายถึงแบบแผนการดำเนินชีวิตของคนในแต่ละท้องถิ่นนะคะ วัฒนธรรมด้านอาหารการกิน ภาคเหนือได้แก่แคบหมูขนมจีน น้ำเงี้ยวนะคะภาคอีสานข้าวเหนียวอะไรอีก ซุปหน่อไม้เห็นไหมแต่ละคนเขียนมาไม่เหมือนกันเพราะเด็กๆมีความคิดหลากหลายนะคะภาคใต้ได้แก่แกงเหลืองผัดสตอข้าวยำแกงไตปลานะคะ ภาคกลางได้แก่แกงเขียวหวาน ต้มยำกุ้ง ต้มยำปลาเห็นไหมคะภาคกลางแต่ละภาคสี่ภาคไม่เหมือนกันเลย เด็กหญิงวรกมลเด็กหญิงวรกมลนะคะเขาวาดประเพณีอะไรเนี่ย ลอยกระทงนะคะลอยกระทงเห็นไหมดวงจันทร์เต็มดวงเด็กๆก็มาสนุกสนาน ธงก็สวยงาม เด็กหญิงจิรัญญาเขาวาดการเป็นอยู่ในเรื่องของอะไร การสร้างบ้านนะคะการสร้างบ้านนี่คุณครูให้ดูภาพกันแล้วกัน เด็กหญิงสุปลา ประเพณีอะไรคะเนี่ย ลอยกระทงนะคะ เด็กชายโชติรัตน์ โอ้ลอยกระทงภาคเหนือก็บอกว่าลอยกระทงภาคเหนือนะมีดวงจันทร์แล้วก็มีกระทงอยู่หนึ่งกระทง ของผมเองครับใช่ไหม เอานี่ของใครเนี่ยสิริวัฒน์ก็วาดอาหาร มีอาหารเป็นจานจานเด็กๆดูเองนะเป็นอาหารประเภทไหนใครอยากจะทาน โอ้มาดูสิจิตพานุ เขาวาดอะไรเนี่ย ลอยกระทงตัวอะไรเนี่ย ตัวเป็ดหรือเปล่า อ้าวเด็กหญิง สลิตาเขาบอกว่านี่ ติดอาหารมาเลยเป็นอาหารการกินเรื่องอะไรคะลูก อะไรคะข้าวมันไก่นะคะเนี่ยนี่เขาเรียกว่า อาหารอีกแล้ว ภาคกลางเด็กภาคกลางกำลังทำอาหารของเด็กหญิงวราพรพลายแก้วนะคะ กำลังทำอาหารด้วย เด็กหญิงอลิสาไก่ย่างข้าวเหนียวเล็กๆใครอยากกินไก่ย่างก็ต้องเพ่งตาดูหน่อยนะ ว่าชิ้นใหญ่หรือเปล่านะคะ เอาของใครเนี่ย ชยานีนแก้วใหญ่มีน้ำพริกมีไก่มีแคบหมูมีข้าวเหนียว นะคะเขาวาดแล้วก็เขียนกลัวจะไม่รู้ เด็กหญิงรุ่งฤดี วาดบ้านไว้หนึ่งหลังเสร็จแล้วยังคะเนี่ย บ้านเสร็จแล้วยังคะ อยู่ได้หรือเปล่า เด็กหญิงนาเดียเด็กหญิงนาเดียทำอะไรเนี่ย นะคะ โคมไฟกำลังจะปล่อยโคมนะมาดูห้องอ้าวนี่ก็เป็นเด็กหญิงสายป่านก็มีอาหารนะคะเด็กหญิงสุมาลี โอ้วาดกำลัง เด็กหญิงพรรษานะคะลอยกระทงเหมือนกัน สุดท้าย เด็กหญิง อิสริยาสายตรงกำลังปล่อยโคม มาดูห้องเราบ้างห้องสองบ้างนะคะห้องสองก็มีอะไรแปลกๆเหมือนกัน ห้องสองพันนิพาชูรส พันนิพาชูรสบอกว่าอะไรคะลูก ประเพณีอะไรคะ ลอยกระทงหรือว่าลอยเรือคะ ลอยกระทงนะคะ ของวีรยา วีรยากำลังทำอะไรคะลูก กำลังอะไรประเพณียี่เป็ง ประเพณียี่เป็งนะคะยี่เป็งก็คือปล่อยโคม อันนี้ก็ปล่อยโคมเหมือนกันเด็กชายพงศิริ ดูโคมของพงศิริสิ อะไรเนี่ยสุทธิพัฒน์ก็ทำอะไรไม่รู้ ดำดำเหลืองเหลือง โอ้นี่ก็โคมเหมือนกันอนุพัฒน์นะคะ นี่ใครเลยนฤมล โอ้ นฤมลกำลังนั่งดูกระทงเด็กหญิงน้ำผึ้งทำอะไรเนี่ย ปล่อยโคมภาคเหนือนะคะเพื่อนๆภาคเหนือคงนั่งยิ้มแล้วเอ๊ะเขาเขียนเขาวาดภาพแต่ภาคเราจังเลยอ้าวของใครเนี่ยปาริชัด โคมทั้งนั้นเลย รถสุคนก็ปล่อยโคมเหมือนกัน นะคะห้องนี้ก็ชอบปล่อยโคมกันเด็กหญิงสิริพร ไปทำอะไรเนี่ยอยู่ในน้ำกำลังลอยกระทง ออนนิตรา โอ้กระทงเต็มเลยนะคะกรลักษ์กรลักษ์ กำลังลอยกระทง กันตกวี โอ้กันตวีก็ปล่อย เด็กชายชัยฤทธิ์ โอ้เด็กชายชัยฤทธิ์นี่มีปลาอะไรปากกว้างด้วยเนี่ย มีปลาอยู่หนึ่งตัวกำลังไล่กัดปลาตัวเล็กอยู่ใช่เปล่า หูนี่ปิยวัฒน์ ปิยวัฒน์อะไรล่ะลูกเนี่ย สมภพสมภพป้อมสิงห์เสนศักดิ์มิตรดีโอ้ นี่สวยอันนี้สวยนะคะโอ้เนี่ยกำลังลอยสองกระทงนะสองคนพี่น้องแน่เลย นะคะ อ้าวเด็กหญิงณัฐนัน ก็ปล่อยห้องนี้เขานิยมปล่อยโคมกันเด็กหญิงนิชการ อาหารมาแล้วห้องนี้นะคะมีแกงส้มมีอะไรเนี่ยน้ำพริกปลาทูมีขนมจีนมีต้มยำ ณัฐพรวาดอะไรอะลูกเนี่ย โสภิตา โสภิตา ชลวัฒน์โอ้ ชลวัฒน์ก็ให้สีให้แสงให้ภาพ ณัฐพล ธนากร อีรันอะไรเนี่ยอีรัน โอ้โคมไฟท่ามกลางความมืดนะคะ ณัฐพร ณัฐพรเอานี่อะไรอีกเนี่ย ปาวริศปาวริศ ขอริศขอวาด มนทาริกา กสิดิตนะมาแล้วกสิดิตมาแล้วนะคะโหฉลามกำลังว่ายน้ำอยู่ด้วย ธัญลักษณ์นะคะ คีตพัฒน์ โอ้ทำไมต้องโอยกันทั้งนั้นล่ะคะเอาล่ะ นะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคราวนี้เรามาดูวัฒนธรรม อันนี้เราเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมด้านอะไรคะลูก การทำบุญตักบาตรเป็นวิถีชีวิตของคนไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นประเพณีท้องถิ่นวัฒนธรรมท้องถิ่น วัฒนธรรมท้องถิ่นไปแล้ววันนี้เราจะมาต่อประเพณีท้องถิ่น ประเพณีท้องถิ่นแต่ละภาคจะเหมือนกันไหมเด็กๆว่า เหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันแต่ว่าโดยภาพรวมและทำบุญตักบาตรนั้นจะเหมือนกันทุกภาคนะคะอ้าวประเพณีนี้อะไรดีล่ะเนี่ย
บุญบั้งไฟ
โอ้เด็กๆรู้จักด้วยว่าบุญบั้งไฟเพราะอะไรล่ะ บุญบั้งไฟพญานาคใช่ไหม เห็นตัวพญานาคหรือเปล่า เขากำลังแบกไปเพื่อจะไปจุดเหมือนกับจุดพลุ เขาเรียกว่าเป็นประเพณี แห่บั้งไฟนะคะ เล่านิดหนึ่งก่อนที่เราจะไปสู่เนื้อหานะคะ ก็บอกว่าประเพณีแห่บั้งไฟเนี้ยเป็นของภาคอีสานนะคะลูก ทำกันในราวเดือน 6ของทุกปีเพื่อบวงสรวงขอฝนจาก พระพญาเถน นะเรื่องราวเนี่ยเพื่อให้ท่านดลบันดาลให้ฝนตกตามฤดูกาลคำว่าบั้งนะคำว่าบั้งหมายถึงไม้กระบอกนะคำว่าบั้งเนี่ยเด็กๆสังเกตที่ไม้กระบอกเป็นยังไงนะคะบั้งไฟเป็นดอกไม้เพลิงโดยการใช้ดินประสออัดลงไปในกระบอกไม้ไผ่ใส่หาง ด้วยนะคะแล้วก็จุดไฟให้พุ่งขึ้นไปในอากาศเป็นการบวงสรวงพระพญาเถนหรือพระอิศวรเคยได้ยินพระอิศวรไหม ที่เป็นเทพารักษ์รักษาท้องฟ้าตามประเพณีแห่บั้งไฟจะมี2 วันคือพิธีแห่1 วันแล้วก็ จุดบั้งไฟอีก1 วันนะคะ วันพิธีแห่ก็ เมื่อตอน เช้าทำบุญแล้วก็มีการตกแต่งประดับประดาบั้งไฟอย่างสวยงามจากนั้นก็นำมา ในขบวนแห่เพื่อให้ผู้คนขอ ชมความสวยงามนะคะวันจุดบั้งไฟในตอนเช้าจะมีการเลี้ยงพระและผู้คนทั่วไปเมื่อเสร็จเรียบร้อยก็จะเริ่มจุดบั้งไฟขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นที่สนุกสนานของทุกคนนี่ตัวอย่างนะประเพณีท้องถิ่นวันนี้เราจะไปดูแต่ละภาคว่ามีประเพณีอะไรบ้างที่เป็นของแต่ละภาคไปดูใบความรู้พร้อมกันค่ะ